Okay.
ยินดีต้อนรับชาว AAEOK Apex Legends ทุกคนด้วยนะครับผม คือปกติเวลาที่ผมทำคลิปสอนเทพง่ายๆใน 10 นาทีใช่ไหมฮะ ผมจะทำคลิปตัว basic เอาไว้ด้วยก็คืออธิบายสกิลสำหรับคนที่ไม่เข้าใจจริงๆ หรือว่าอยากดูสกิลแบบรวดเร็วนะครับผม ก็คือปกติผมจะทำ2อันก็คือ สอนแบบ Advanced เลยแบบเทคนิคเต็มๆกับแบบ Basic ใช่ไหมครับ แต่ว่า พอผมทำไปของ Pathfinder และของ Crypto ตอนแรกแล้วรู้สึกเหมือนไม่มีคนดูผมก็เลยหยุดทำแล้วก็อธิบายรวมไปเลยในคลิปอันสุดท้ายนะครับ เหมือนที่ Octane กับ Caustic แล้วมีชาว AAEOK ประมาณท่านสองท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าไม่ทำคลิปสั้นอธิบายสกิลแล้วเหรอ ก็สำหรับใครที่อยากดูคลิปสั้นผมก็ขอโทษทีนะครับผม ตอนแรกผมเข้าใจผิดนึกว่าไม่มีคนดูแล้วก็เลยเลิกทำเดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับใครที่รอดู เรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา สกิล Passive ของ Octane นะครับผมก็คือ Swift Mend เวลาที่เรา เขาเรียกว่า มีความเสียหายแต่ว่าเรา ไม่ได้อยู่ในการต่อสู้นะครับผม เราก็จะเลือดก็จะ regen auto นะครับผม หลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งแบบนี้ ใครที่อยากดูเทคนิค Advanced นะครับผมดูได้ที่คลิปสอนแบบ Advanced ของ Octane เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ในลิงก์ขวาบนนะครับผม หรือไปดูท้ายคลิปก็ได้ครับหลังจากที่จบอันนี้แล้ว เห็นไหมฮะ ทางซ้ายล่างเลือดมันจะเพิ่มเรื่อยๆ ประมาณ 5 วินะครับผม หลังจากที่เราไม่ได้รับ damage ติดต่อกัน 5 วิเลือดเราก็จะ regen เลยนะครับ Tactical Stim นะครับผม ก็คือ วิ่งเร็วขึ้น 40% และถ้าเป็นการเดินก็จะเดินเร็วขึ้น 30% นะครับผม ภายในเวลา 6 นาทีนะครับ 6 นาทียาหมดฤทธิ์แล้วก็เสียเลือด 10%ในการใช้ แล้วก็ต้าน slow ด้วยนะครับผม ต้านพวก Caustic Wattson Horizon อะไรอย่างนี้นะครับผม Stim ก็คือแบบนี้ กดปั๊บแล้วฉีดยาเข้าตัวเอง อันนี้นะฮะ แล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้น 40% เลย นี่นะครับ ถ้าไม่ใช้ Stim ก็เป็นงี้ speed นี้นะฮะ แต่ว่าใช้ Stim ปุ๊บ ปั๊บ ในสอนแบบ Advanced ของผมจะมีเปรียบเทียบชัดเจนเลยนะครับ ผมเปรียบเทียบแบบข้างๆกันเลย ผมแบ่ง 2 จอให้ดูเลยว่าอันไหนถึงเร็วกว่ากัน ใช้เวลากี่วิ ไปรับชมกันได้นะครับผม ส่วน Ultimate ก็คือ Launch Pad นะครับผมก็คือ บอกว่า deployable jump pad ใช่ไหมฮะ that catapult user through the air ก็คือเขาหมายถึงว่า เขาจะปา แผ่น jump pad ลงบนพื้นแล้วก็ มันก็ยิงเราทะลุอากาศนะครับผม ความหมายเขาคือประมาณนี้นะฮะ นี่ แท่ง jump pad ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เข้าไปมันก็ยิงเรา ทะลุอากาศไปแบบนี้นะฮะ ตามที่เขา อธิบายไว้ แล้วก็ jump pad นี่จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับผม เวลากระโดด เอาแบบ basic ก่อนนะครับ อยากได้ละเอียดไปดู คลิปนั้นเลยที่ผมบอกไว้ แบบ basic ก็คือ ถ้าเราเดินเข้าไปนะฮะแบบเดิน ตรงๆนะครับผม ก็จะกระโดด สูงกว่าแต่ใกล้กว่า แต่ว่าถ้าใครอยากได้กระโดดเร็วกว่าไกลไกลกว่านะครับ แต่ว่าจะเตี้ยกว่าก็คือให้สไลด์เข้าไปแบบนี้ มันจะได้แรงส่งเยอะกว่านะครับผมตามพวกฟิสิกส์โมเมนตัมนะครับผม projectile parabola jump pad ก็ยังมีเทคนิคอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นปาระเบิดแล้วมันสะท้อนได้นะครับ
Frag out!
เห็นไหมครับ อยากได้ทดสอบแบบเต็มๆ เทคนิคเต็มๆ ของ Octane ไปดูได้ที่คลิป เทพ Octane ได้ง่ายๆ ภายใน 10 นาทีนะครับผม ใครสนใจช่องเกมเนื้อเรื่องของผมก็ไปรับชมกันได้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ เจอโมซัมบิกครับ
Hit the ejector.
แจ็คกี้ แจ็คกี้ บุกเลยแจ็คกี้ นี่หลบหลังเสาต้องโดน headshot เฮ้ยใครอะ oh my god ใจเย็นพี่